โอเคครับ ก็อยู่กันกับ Underworld Capital Incident ใน part ที่ 2 นะครับ part ที่แล้วโดนฮิราฮาระฟาดแล้วหัวแตกเลย part นี้ก็เตะมันครับ <laughs> เตะมันสัก3ทีแล้วก็จากไปครับ มันก็ คงไม่รู้เรื่องเรียบร้อยไปเนียนเลย ทีนี้ก็ part ที่2ไอ้ part แรกชนชั้นบนไปแล้ว part นี้ก็ลองค้นชั้นแรก เอ๊ะ เสียงอะไร หันไปรอบๆ หรือว่าให้ไปอีกฝั่งหนึ่งของชั้นแรกหรือเปล่า ลองไปดูดิ ก็ไม่รู้ครับ มันให้หันหลังมาทำไม เฮ้ย จึ๊บ มีอะไรไหม ไม่มีแฮะ อะ มีเสียงอีกแล้วอ่ะ หันหลัง ไม่เจออะไร ให้ไปทำตามทางที่มีเสียงเหรอ คือเกี่ยวไหมหรือไม่เกี่ยว <laughs> ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีอ่ะ หยุด หมุน อ้าว เจอแล้วอ่ะ ทำใจแป๊บได้ไหมอ่ะ เพิ่งเล่นมา1 นาทีเจอแล้วเหรอ อ้าว มีแต่ขาเหรอ ขำ เอาวิ่งหนีตั้งงั้น แกนั่นเองเหรอ ฮะ อ้าว แล้วก็หนีไปเลย แล้วต้องไปทางไหนเนี่ย ขึ้นชั้นบนได้ไหม ขึ้นบน ขึ้นบน ชั้นเดิมครับ กำ ไปทางซ้ายเหรอ เฮ้ย อะไรแดงๆ ชึบ ลองมาทดสอบกันหน่อยไหมอ่ะ จัดไป มีใครบางคนกินเค้กไป ใครบางคนที่โกหก ให้เราหาความจริงอีกแล้วเหรอ ฉันคือโยชิเอะ มี2คนน่ะที่กินเค้ก อ่าฮะ ฉันคือโทชิโอะ ฮิโรโกะจังอ่ะเป็นคนกินเค้ก ฉันคือฮิโรโกะ ฉันไม่ได้กิน อ้าว แต่ละคน ฉันคืออาเคมิ เคนจิน่ะเป็นคนกินเค้ก ฉันคือเคนจิ ฉันกินมัน แล้วก็ฉันคือซาโตรุ อาเคมิจังกินมัน ใครเป็นคนโกหกเหรอ คือ อันนี้บอกว่าอาเคมิจังกิน แต่อาเคมิบอกว่าเคนจิเป็นคนกิน ซึ่ง มันแปลกๆฮะ เคนจิบอกว่ามันกินเองใช่ไหม มันกินเอง อาเคมิบอกว่าเคนจิกิน คือมันมีคนเดียวที่โกหกใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่งที่น่าสงสัย ฉันไม่ได้กิน โทชิโอะบอกว่าฮิโรโกะจังเป็นคนกิน มันขัดกันเองอะครับ อันนี้น่าจะเป็นความจริงเพราะว่า2คนเป็นคนกินเหรอ หรือว่าจะมีมากกว่า2อันที่โกหกคืออันนี้เหรอ โยชิเอะโกหกเหรอ save ดิ save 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 ผมว่าโยชิเอะแล้วล่ะอาจจะกิน3คนก็ได้ใช่ไหมเค้กไม่ใช่สิ่งที่จะต้องกินคนเดียว เอ๊ะอ้าวคุยผิดที่เหรอ ใครเป็นคนโกหกเหรอ โยชิเอะจ้า โชคไม่ดีเลยนะไม่ถูกอ่ะ อ๋อ ตายละ โยชิเอะไม่ได้โกหกเหรอแสดงว่า มีคนกิน2คนชัวร์ ถ้าโทชิโอะเป็นคนโกหกปุ๊บ ถ้าโทชิโอะเป็นคนโกหก เคนจิเป็นคนกิน ใช่ถ้าโทชิโอะเป็นคนโกหกก็ถูกอยู่นะต้องตอบโทชิโอะผมว่าอย่างนั้นนะ โทชิโอะ ถูกต้อง แกฉลาดมาก ฉันจะปล่อยให้แกผ่านไป ฉันจะบอกบางสิ่งบางอย่างที่ดีๆกับแกนะ มีใครบางคนเนี่ย สัมผัสแล้วก็ปิดกำแพงไว้เหรอ ที่ไหนสักแห่งข้างหน้านี้ ตามหาคนคนนั้นด้วยตัวเอง อ้าว ครับ ก็สรุปว่าเป็นโทชิโอะที่โกหกนะครับเพราะว่าถ้าโทชิโอะโกหกก็ข้ออื่นก็เป็นไปได้หมดเลยประมาณนั้นครับอ้าวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะมาฟากนี้ได้แล้วเหรอที่ใหม่ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ห้องน้ำก่อนเลยปาบปาบปาบเอ๊ะ ชิบหายแล้วติด มีใครอยู่ไหมอ่ะ นั่นใครอ่ะ ผมคือคิริชิมะเป็นหน่วยคุ้มครองจากใต้ดินน่ะเมืองใต้ดิน ดินดีที่รู้จักนะคุณหน่วยคุ้มครองใต้ดินฉันชื่อฮานาโกะ ฮานาโกะ <laughs> ผีในห้องน้ำใช่ไหมอ่ะ ใช่แล้วขอโทษนะแต่ว่า ให้ฉันผ่านไปหน่อยได้ไหมอ่ะเจ้า ดูสิงั้นก็ได้โปรดตามหาบางอย่างให้ฉันหน่อย ฉันมีริบบอนนะแต่ว่าฉันทำมันหายเธอรู้ไหมว่า ต้องไปหามาให้ใช่ไหมโอเคโอเคแล้วจะให้เธอผ่านไป อะไรเฮ้ยริบบอนหายแล้วคนนึกว่าจะให้หาทิชชู่ขี้อยู่ โอเค เดี๋ยวลองไปหาทีละห้องครับห้องน้ำชายมีอะไรไหม คงไม่มี ถ้ามีก็มีฮิราฮาระมาไล่ตุ๋ยเราครับ น่ากลัวพอสมควรนะครับ อ๋อ คงไม่มีอะไรต้องกลัวตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยครับ ไปห้องต่อไป อ้าวเข้าไม่ได้ เข้าได้นี่นาตอนแรกเข้าไม่ได้เปิด ทำไมแลดูเกมมันแบบ เรียบง่ายจังวะเหมือนสร้างห้องมาห้องเดียวแล้วก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางทุกห้องไม่เหมือนกันหมดเลยดูดิ <laughs> เหมือนกันเปี้ยๆคือแบบไม่มีอะไรแตกต่างกันโอเคต้องไปหาริบบอนเหรอ ต้องหาที่ไหนอะริบบอนที่ว่า อ๋อ ห้องนี้ห้องอะไรนะ ห้องวิทยาศาสตร์อ๋อที่มีหุ่นนี่ปะ ลองมาหาอาจารย์ใหญ่ดูดิอาจารย์ใหญ่ช่วยเราได้ไหม คุณเห็นริบบอนบ้างไหมอ่ะเอาถามได้ด้วยเหรอ ฉันไม่รู้อะนะแต่ว่ามีใครบางคนในห้องพยาบาลเนี่ยดูเหมือนว่าจะชอบเก็บสิ่งต่างๆไปอ่ะบางทีเนี่ยน่าจะลองไปถามเขาดูอ๋อเข้าใจแล้ว ห้องพยาบาลเหรอ เซฟทุกครั้งครับหลังออกจากห้องเพื่อความปลอดภัยในชีวิตจะได้ไม่ต้องเริ่มไกล <laughs> เกมอย่างนี้แม่งชอบบั่นทอนเราชอบมาฆ่าเราแบบไม่รู้ตัว ห้องพยาบาลห้องไม่ใช่ห้องนี้ดิห้องพยาบาลอยู่ชั้นล่างปะ น่าจะใช่น่าจะใช่ ลองลงไปดู โอ้โหเสียงลงบันไดนี่ร้อนสุดๆไอ้พวกนี้ก็ยังนอนอู้อยู่ให้เราทำงานคนเดียวจริงดิ โคตรโฉดร้าย ห้องนี้ปะเนี่ยนะใครบางคนมันไม่ใช่คนแล้วอะ แก เห็นริบบอนบ้างไหมอะ อาหารเหรอฉันไม่มีเฮ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวไปหาอาหารมาให้ก็ได้รออยู่นี่ก่อนอาหาร ทำไมแม่ง ให้หาทีละอย่างงี้วะ คือแบบให้หารวดเดียวไปเลยก็จบแม่งต้องไปหาของให้คนนู้นคนนี้เดินไปเดินมา ไม่ใช่คนส่งของนะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวไปห้องทำอาหารครับ Economic Room part นี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องไปธุระนะจ๊ะ เปิด อาหารหาที่ไหนอ่ะ ไม่มีอาหารในห้องนี้เหรอนี่มันห้องอาหารนะ ไอ หรือต้องไปหาอาจารย์ใหญ่ ห้องอาหารไม่มีอาหาร <laughs> อะไรวะ ลองไปหาอาจารย์ใหญ่ก่อนดีกว่าครับเขาต้องช่วยเราได้เอ้ยทางไหนวะทางซ้ายดิ อาจารย์ใหญ่ ขึ้นชั้น3ได้ไหมบางทีก็อยากรู้ ถามอาจารย์ใหญ่ก่อน โชคไม่ดีเลยนะโรงเรียนใกล้จะปิดแล้วเนี่ยอ่าฮะ อ๋อทางนี้ก็ติดบางอย่าง ไปไม่ได้ อาหารเนอะไปถามเพื่อนๆเราได้ไหมเนี่ย เพื่อนๆที่น่ารักของเราช่วยเราได้ไหมเราอยากได้อาหาร พวกนายสวัสดี อะไรเฮ้ย ไม่มีอะไรกับเขาเลยอ่ะ อาหารเหรอฉันไม่มีหรอกนะถ้านายหิวแล้วก็ ก็กลับไปกินสิกลับไปกินว่ะกลับไปที่นี่ปะ อาหาร น่าจะมีอยู่ที่เก่าอ่ะที่บ้านเราอ่ะไม่ใช่ที่บ้านที่ฐานเราอ่ะ นายต้องการความช่วยเหลือไหมขอโทษนะครับแต่ผมต้องการอาหารมาก อาหารเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวผู้ใจดีเอามาให้แล้วซาเอกิคุงฉันมีแอปเปิลน่ะโอเคไหมได้แอปเปิลมา อ๋อขอบคุณครับเยี่ยมเลยรักษาตัวด้วยนะโอเคกลับไป ได้อาหารแล้วได้แอปเปิลมา1อันจ้า สุดยอดไปเลยต้องมาหาอาหาร เฮ้ยแล้วมันทหารนี่เขาแจกอาหารกันตอนทำงานด้วยเหรอวะเอาเถอะ อ่ะฉันเอามาให้แล้ว กี้โอ้โหเสียงแม่งอยากจะแล่เนื้อ หืม ริบบอนได้ริบบอนมาโอเค ด้วยสิ่งนี้เนี่ยฉันก็ตามหาอะไรก็ตามที่ฉันตามหาเจอแล้วก็ขอบใจที่ช่วยแล้วกันนะ โอ้ยเฮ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 ้ยไล่แดกหัวกันเลยเหรอ ตกใจคือช่วงนี้แหกปากไม่ได้ครับผมเจ็บคอด้วยปัญหาเยอะจริง ไม่สบาย แย่ ขึ้นชั้นบนกันเดี๋ยวไปหา ผีในห้องน้ำครับฮานาโกะจังบอกว่าเจอริบบอนแล้วจ้า ห้องน้ำหญิงใช่ไหมโอ้โอ ออกมารอข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอน่ากลัว นี่คือสิ่งที่เธอตามหาหรือเปล่าเอาริบบอนให้ ขอบใจมากเลยนะเธอใจดีมากเลยไม่ใช่ยังไงเนี่ยขอบใจมากเลยฉันจะเปิดประตูทางใต้ดินให้เธอนะ แล้วเจอกันเดี๋ยวก่อนสิ เธอเห็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติบ้างไหมอ่ะ ที่มันเป็นเขาเรียกว่าไงสีผมสว่างๆอ่ะ ฮะเรื่องนั้นเหรอฉันก็ เหมือนเธอขึ้นไปชั้นบนอ่ะ อือฮึ ขึ้นไปชั้นบนเหรอชั้นบนมันขึ้นทางนี้เหรอเฮ้ยนี่มันห้องน้ำอ่ะก็คือเราจะขึ้นชั้น3ได้แล้วใช่ไหมตอนแรกขึ้นไม่ได้โอเคโอเค น่าจะเป็นอย่างนั้นครับน่าจะนะน่าจะ ไป ขึ้นได้จริงไหมเนี่ย โอ้เหมือนจะใช่ชั้น3แล้วล่ะล็อก ห้องศิลปะแล้วก็ครับก็คือห้องแบบ ประดิษฐ์ของเหรอเดี๋ยวนะมันมี3ชั้นไม่ใช่เหรอทำไมมีขึ้นชั้นบน อ๋อ ดาดฟ้าเหรอล็อกโอเค อย่างน้อยก็รู้ว่าไปชั้นบนไม่ได้แล้ว ตรงนี้มีห้องน้ำ เข้าไปดูห้องเรียนก่อนโอ้โอ้มีของมีของมีของ คน เธอไม่เป็นไรใช่ไหมมีบางสิ่งเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่ จริงเหรอ ใช่แล้ว เฮ้ยถ้ามีอะไรบางอย่างก็บอกฉันได้เสมอนะโอเคไหม เพราะว่าฉันเป็นเพื่อนของเธอแล้ว ขอบใจนะ ฉันไม่เป็นไร และดังนั้นแล้ว ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ ได้ชิ้นส่วนโลหะมาเพิ่มอีกแล้วครับเอามาทำอะไรกัน โอ้ยเข้าห้องต่อไป เปิด ยังไม่เจออะไรคือจริงๆผมไม่ต้อง save ก็ไม่ตายเนี่ยเกมนี้ยังไม่มีอะไรที่ฆ่าผมได้เอ้ยไม่ใช่ดิมีดินิราฮาระแม่งฆ่าเราไปทีนึงนี่วะ <laughs> ตายแบบแล้วก็มีดวงตาที่ฆ่าเราได้นั้น นั่นดิ จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะมันยังไม่มีอะไรมาวิ่งไล่เราเฉยๆโอ้ล็อกหมดเลย ก็คือฟากนี้ค้นหมดแล้วครับ save เอ้ยกดเมนูผิด sorry ห้องน้ำคงมีอะไรอีกไหมคงไม่มีแล้วอ่ะเพราะว่ามีไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม มีฮานาโกะจังไปแล้ว รอบนี้คงไม่มีแต่คนห้องน้ำชายครับอาจจะเป็นผีนักกล้ามเบ่งขี้อยู่หาทิชชู่ไม่เจอไม่มี ไปซ้ายบ้างอะไรบ้าง ทางซ้าย โอ้ห้องน้ำหญิงก่อน ฮึบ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 แต่ไอตัวที่หนีเราไปนี่มันไปไหนแล้ววะไอตัวที่เป็นรองเท้าครับเป็น <laughs> ไม่ใช่รองเท้าด้วยเป็นแค่เท้าสีแดงๆอ้อย ไม่มีเลย ห้องนี้ ห้องเรียน หวัดดีจ้าไม่เจออะไร คนทุกอย่างเลยเนี่ยแม่งอย่างกับเป็นพันโลง โอ้โห มีคนอยู่ด้วยเดี๋ยว เธออยู่ที่นี่นี่เองอ่ะ เธอนี่ตายแล้วสินะเนี่ย ถึงเธอจะหนีไปก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้วเพราะว่าเธอตายอยู่แล้วไงล่ะ หยุดเรียกฉันว่าไอสิ่งที่ต้องกำจัดได้แล้วนะฉันชื่อว่ามากิ งั้นมากิ เธอน่ะชีวิตของเธอจบลงไปแล้วไม่จำเป็นต้องวิ่งไปรอบๆแล้วนะทำไมอ่ะ ทำไมคุณต้องไล่ตามฉันแล้วแล้วทำไม ฉันจะทำไงดีเนี่ย มีคำสั่งให้ส่งเธอ เขาเรียกว่าไงมีคำสั่งให้ส่งตัวเธอไปที่โลกใต้ดิน เธอต้องเสียใจแน่นอน ก็สำหรับฉันน่ะ ฉันมีมันตลอดเวลาเลยและตอนนี้เนี่ยตลอดเวลาจนกระทั่งตอนนี้ ฉันทำอะไรผิดและฉันทำอะไรเลวร้ายเหรอไม่มีใคร มองหาฉันอ้าวงงครับตอนนี้เธอหนีไปแล้วเหรอเนี่ยฮะ อ้าว เธอขโมยมันมาไม่ใช่หรือไงอ่ะ เป็นฉันเอง โกหกนะเอาสมุดฉันคืนมา ขโมยโกหก มันไม่ใช่ฉันนะ โหดร้ายเลยอย่างนี้เนี่ยเอาคืนมานะ บางทีเธอก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังพูดโกหกแต่ว่า ทั้งหมดในใจของเธอเนี่ยกำลังแปลกไปแล้วก็หลังจากนั้นทั้งหมด ไม่มีคนที่เชื่อฉันเลยแต่ว่า ฉันเป็นคนหนึ่งที่แปลกไปหรือเปล่า ได้ชิ้นส่วนโลหะเพิ่มครับซึ่งเหมือนว่า คิริชิมะเนี่ยหรือว่าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมันจะเข้าใจว่าผีคนผู้หญิงคนนั้นคือผีนะครับ แต่ผมไม่คิดว่าอย่างนั้น ทำไมต้องมีเสียงด้วยทำไม ไม่ไปได้ไหม ค้นของก่อนแล้วกันครับค้นก่อนปลอดภัยที่สุดไม่มีแล้วมั้ง ทำไมต้องมีเสียงอย่างนั้นด้วยอ่ะเสียงหัวเราะเหมือนกับว่า แต่ที่อ่านโน้ตมาเหมือนว่าเหมือนใส่ร้ายผู้หญิงคนนั้นเลย ลงชั้นล่างไปแล้วต้องตามไป ตามไปตามไป ทางไหนโอ้โอมีของ กุญแจเหรอเนี่ยฮะ กุญแจอะไรอ่ะ ห้องประธานชั้นล่างอะดิครับต้องลงชั้นล่างเลย อ่าฮะ เหมือนมีบางอย่างนำทางเรามาแต่อย่าลืมว่า ไอ้เพื่อนเราหายว่ะ <laughs> เดี๋ยว มันมีไอ้ผีกระจกอะครับที่สามารถก๊อปเราได้ก๊อปทุกอย่างอาจจะก๊อปคนอื่นไปได้ครับอาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยอันล็อกประตูจ้า มีอะไรอยู่ด้วย อือฮึ อะไรอะ เงียบซะ แกมันเด็กโง่ ไม่เข้าใจ อะไรมากมายเลยอ่ะ โอ้อันนี้แปลว่าอะไรวะ สิ่งที่แกทำมันเจ็บแสบพอแล้วเงียบไปซะ December แกก็เหมือนกัน ตั้งแต่ฉันเกิดมาแล้วล่ะ ก็ไม่มีสิ่งอะไรที่มันดีสำหรับฉันเลย อ๋อ เฮ้ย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 เอา อะไรวะน่ะ <laughs> เมื่อกี้อะไรน่ะเดี๋ยว คืออะไร คิริชิมะ อะไรเหรอ แกหมายความว่าไงอะอะไรนั่นน่ะ เมื่อกี้มีคนเกิดการต่อสู้กันนะสิ แล้วฉันทำไมเหรอ เฮ้ยล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ก็เหมือนที่ฉันรู้นั่นแหละนะ ฉันไม่เข้าใจที่นายพูดเลยเนี่ยฉันกำลังทำงานของฉันอยู่รู้ไหม แกเอาแต่นอนไม่ใช่หรือไงอ่ะฮะอะไรนะ ฉัน โพเพอร์ทรีเหรอ ความจริงฉันตื่นอยู่ตลอดนะ แต่ว่าคิริชิมะ มีใครบางคนเนี่ยโกหกใช่ไหมล่ะ นายน่าจะซื่อสัตย์หน่อยนะ งั้นอะไรกันแน่ล่ะ มีบางสิ่งบางอย่างน่าสนใจที่จะเริ่มขึ้นแล้ว ฮะ แกพูดเรื่องอะไรของนายเนี่ย แกพูดเรื่องอะไรของนายแกพูดเรื่องอะไรของแกเนี่ย ฉันจะไปตามหามันแล้วกันนะ โอ้ เป็นไอ้ผีกระจกนั่นแน่นอนเลยครับ ที่ปลอมตัวเป็นเราหรือไม่ก็เพื่อนเรา อ๋อ ล็อก งั้นหมายความว่าฮิราฮาระที่ฆ่าเราอาจจะเป็นผีกระจกเหรอที่มันนอนอยู่ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ งงไปหมดแล้ว part นี้ cast ได้แย่หน่อยนะครับ ขอโทษจริงๆ เพราะว่าเจ็บคอด้วย นั่นแหละ อย่างที่บอกพูดเสียงดังไม่ได้ แล้วเราต้องไปไหนตอนนี้ ได้อะไรมาไหม ไม่มี ไม่มีเลย ต้องไปเดินหา ใช่ไหม จัดไป เดินสักหน่อย เดินเพื่อสุขภาพ การกุศล อ้าว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใคร เฮ้ย ทางไหนอะ ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำเจอบ่อยแล้วนะ เดี๋ยวนะ มันไปทางไหนวะ เมื่อกี้ เพื่อนเราบอก ไม่มี ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ ห้องนี้มีไหม ไม่ใช่อีกแล้ว ลำบากจริง เอ๊ะจะ หวัดดีนาย โอ้ ไม่ใช่นี่อ่ะ คิริชิมะไม่อยู่นี่อ่ะ คิริชิมะ ฉันอยู่นี่ไง ไอ้บ้า ไอ้บื้อ <laughs> อ้าว อะไร อ้าว มันแปลกๆแฮะ แปลกๆ จริงๆนะ แปลกมากด้วย ห้องน้ำเหรอ ไม่มีอะไรแฮะ ห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงเหรอ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ มันมีบ่อยแล้วนะเฮ้ย ไม่มีจริงด้วยครับ แย่ครับ และเพื่อนเราเมื่อกี้ที่แปลกไปคืออะไรกัน ไปหาจานใหญ่ดิ จานใหญ่ มีเรื่องให้ช่วยอ่ะ มันแปลกๆเนี่ย มีอะไรช่วยหรือเปล่า ก็ไม่มีครับ เอาซะงั้น เฮ้ย ผมมี อันนี้ให้เงียบๆ เปิดไม่ออก เย้ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดินให้ทั่วอีกสัก รอบแล้วกันครับ ชั้นบนนะ ถ้าไม่เจออะไรก็จบ part แล้วครับ เพราะว่าวันนี้ เฮ้ย เจอว่ะ ไป อะไรนี่เนี่ย มีรูลึกๆด้วย ลองเข้าไปไหม เข้าไปดีครับ ลองอะไร โอ้ย หนทางช่างยาวไกล มีไฟอยู่ข้างๆด้วย แต่ทำไมสว่างแต่ข้างทาง โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เจอตัวเองแน่เลยว่ะ แก เอ้า คิริชิมะว่ะ แกดูเหมือนกับฉันจริงเลยนะเนี่ย ฮะ แกมีใครกันแน่ ไม่คิดจะบอกสินะเนี่ย งั้นก็ไม่มีทางเลือกต้องนอกจากต้องใช้กำลัง ฟัน อะไรอ่ะ ไม่ได้ผลเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ยิ้มโอ้ฟันคืน แต่ ดูเหมือนมันจะได้ผลอันนี้อ้าวต้องหนีเหรอสู้ไม่ได้ซะงั้น ไปฟันเขาแล้วหนีก่อนเลยอ้าว ฮะที่นี่คือที่ไหนเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะโดนจับตัวอยู่นะครับเขาว่างั้น ในโลกของผู้ชายคนนั้นเราโดนจับตัวขึ้นมาอย่างที่เธอรู้นั่นแหละนะ เธอคือหน่วยป้องกันใต้ดินที่นั้นเนี่ยฮะ นายพูดถูกนะ เธอแข็งแกร่งมากเลยไม่ใช่ยังไงอ่ะใช่ไหม ก็ฉันก็มีความสามารถนะ ฉันจะบอกเธอให้ก็ได้ทั้งหมดที่พวกเรารู้ ได้โปรดทำอะไรบางอย่างกับผู้ชายคนนั้น พวกเราน่ะน่าจะ ยังชนะพวกเขาไม่ได้ ฉันไม่สนใจหรอกนะแต่ฉันจะตกลงด้วยก็ได้เพราะว่าฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานนักหรอกนะ พวกเราต้องฝากเธอด้วยนะ ฉันจะ อ้าวไปบอกให้คนอื่นๆรู้ซะงั้นมาโผล่ที่โรงเรียนที่มันเหมือน corpse party มากๆบอกบรรยากาศมันเหมือน corpse party ตอนนี้แม่งเหมือนกว่าเดิมอีกครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอโทษที่ part นี้จบไวไปหน่อยครับเจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย Yeah.